เกี่ยวโยงกับจิตทุกครั้ง
แล้วแต่
สมมติว่าจิต
ล้าง
มีราคะ
หรือจะให้เขาล้างให้จะโทร
บางคนหายใจด้วยกำลังของราคะ
จะให้โทรบอกเขา
จิตมีโทสะบางคนหายใจด้วยกำลังของโทสะ
จะบอกเบอร์โทร
คนที่มีความโกรธหายใจเป็นยังไง
โทรหาเขา
เอาแล้วทำไมไม่หายใจเป็นปกติให้ได้อะถ้าสมมติว่าลมนั้นไม่เกี่ยวกับจิต
โทรบอกโทรบอก แล้วมาม่าบอก
ทำไมมันต้องหายใจด้วยความเป็นปกติใช่ไหมแต่พอคนมีโทสะหายใจ
โทรบอกเขา
ปัดมาแล้ว
ทำไมเนี่ย
ไปถี่
เพราะมันสมุฏฐานมาจากจิตไง จิตมีโมหะก็หายใจอีกแบบหนึ่งจิตมีราคะก็หายใจอีกแบบหนึ่งจิตหงุดหงิดก็หายใจอีกแบบหนึ่งจิตฟุ้งซ่านก็หายใจอีกแบบหนึ่ง จิต ไม่มีกำลังก็ท้อแท้อ่อนแอถูก ถีนมิทะครอบงำถูกอุทธัจจะกุกุจจะครอบงำ ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างเงี้ย รู้เลยว่าจิตคนคนนั้นเป็นยังไงดูลมหายใจก็รู้ว่าจิตคนนั้นเป็นยังไง เข้าใจไหม มันสมุฏฐานมาจากลมใช่ไหม ไอ้สมุฏฐานมาจากจิตใช่ไหมลมเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะพูดแค่รูปอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่พูดถึงนามไม่ได้มันนามมันอิงอาศัยอยู่แบบ แฝงๆอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจถึงจุดนี้ให้ได้ถึงสมุฏฐานของมันให้มันเกิด
เพราะอาจารย์คนอธิบายนี่ยากนะเปิดใน Google ดูยังไงก็ไม่มีการอธิบายเลย
ก็ยากสิ ไม่มีหรอก
มันก็เลย
เพราะมันไม่ได้แทงตลอดตรงนี้ไง อันนี้มันก็ไม่รู้พระพุทธเจ้าตรัสไว้หรือไม่ได้ตรัสไว้ไม่รู้แต่ว่าในความรู้ที่ได้รู้มันเป็นอย่างนี้ในการที่พี่นามมัน